สบายดีเด้อเพื่อนๆหรือว่า เอฟ ซี ทุกคนเด้อ วันนี้พอดีว่างนิดนึงนะอยู่บ้านก็ อ่าอยู่ล่าเนาะ บ่มีเบียกหยังเฮ็ดแล้ว สิมาล้อถึงยอดภูนี้เด้ออยู่แปะกับบ้านนี่แหละมาล้อยิง นกยิงกระรอกเด้อ สิไปเบิ่งอันนะมาไม่เหี้ยหรือว่ามักขี่นี่แหละที่เมื่อนั้นค่อยมาเทื่อนึงหันแล้วเห็น ส่งกกอยู่หัน เห็นกระโลกตัวหนึงเมื่อนั้นบ่ได้มาค่ำแล้วบ่ได้ยิงนะ โอ้ส่งพันมานี่ถือว่าได้สองสองคืน สองคืนมานี่ถือว่าลมแหงพิลึกได้อยู่พี่นะเจอพายุหนัก จนอันน่ะจูอันน่ะไม้เฮียนี่มัน โค่นมืดเลย เมื่อกี้ค่อยอันน่ะขึ้นได้ นำทางนั้นมานี่ทางถือว่าปิดหมดเลย กกไม้นี่มันล้มทับได้แล้วก็โค่นมาทับทางนี่ถือว่า มืดตึ๊บเลยมาเกือบบ่ได้เลยเลยจนขึ้นมาฮอดจอมภูนี่ใช้เวลาโดนเติบเลย ใช้เวลามาเป็นชั่วโมงปึชั่วโมงครึ่งนี่เราก็หากันฮอดจอมภูเนี่ย ยังสิไปต่ออีกเด้อประมาณสี่สิบนาทีเนี่ยมันจึงสิฮอดจุดหมายเด้อ ติดตามนำกันไปเด้อว่าเป็นอะไรเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อ ลมแห้งจนอันนั้นง่ามาให้ หักมันเด้อ <coughs> มาให้กำลังเป็น ก็ยังบ่สุกเด้อ ถ้าอันน่ะอีเดือนหน้าพุ่นแหละมันยังสิสุกในเบิ่งนี้นะ นี่จะเป็นง่ามาให้ที่อันน่ะลมพักแล้วมันหักโค่นมาซื่อๆเด้อ กกมาให้ยังอยู่เทิงพุ่นสูงๆพุ่น กกมาให้จะอยู่เทิงที่เด้อ เป็นกกใหญ่ๆสูงๆพุ่นแหละ เดือนหน้าพุ่นแหละมันยังสิสุกเด้อเบิ่งนี่นะ ฮ้อนหลายแล้วจนกว่าสิ หวานห้องห้อยน้ำนี่บ่แม่นธรรมดาเลย ถือว่ามาฮอดอันนา มักขี่มักขี่ที่มื้อนั้นค่อยมาเบิ่งนั่นแล้วนะ ชุดนี้ถือว่ามาชุดนี้ถือว่าไก่ป่าก็มาคุยเคลียร์หลายนะอยู่จุดนี้นะ นกปีดก็ยังหลายอยู่ถึงกิน มักขี่แล้วมามาไม่เฮียนี่นะ ตัวที่มาไม่เฮียนี่เป็นมากนี่นะ ถือว่าสองสามมื้อมื้อนี้ฝนตกตลอดเลย จู้อันนะไม่ไม่เฮียที่มันล่นนี่มันเน่าหมดเลย ยังบ่เห็นตัวใหม่ด้วยนะ ธรรมดาเลยแต่ว่าเนี่ยเด็กก็ ลองเฝ้าเบิ่งบันเทื่อนี่ตัวกระรอกก็ยังสิมากินอยู่ เพราะนกปีดยังกินหลายเด้อยู่ถึงนะ ถือว่ายังมีเวลานิดนึงนะ กกนะมาเดือก็อยู่บ่ไกลนะจากนะ ต้นมาไม่เฮียแล้วเมื่อกี้นี้แหละ ยังมีเวลานิดนึงแล้วก็สิ ไปเบิ่งกันนะมาเดือหันก่อน เป็นอะไรครับว่าบ่คืนอะไรแล้วจึงกลับมา เฝ้านะก็เมื่อกี้นี้ตอนสิค่ำหั่นนะเพราะว่าตอนนี้หากันหนึ่งโมง คนนี้ถือว่าตำเบื้องนี้ทุนนี้ก็ตรงเงินก็กินหลายอยู่นะ นี่ก็สิแม่นตรงเงินกินเนี่ย กินหลายอยู่นะที่นี่นะ ที่นี่แม่นหมดเลยตรงเงินกิน โอ้ตรงเงินกินหลายเลยสุนี้นะ สิเฝ้าตรงเงินแล้วจึงค่อยเมื่อว่ามึงนี่ เงินกินนะ กินหลายอยู่เนี่ย เงินกินไม่ไหม้นี่ลายอยู่เลยเด้อ แต่ว่าตรงเงินนี่ทุนนี้ได้ตรงเงินกินหลายนะเพื่อนๆทุกคนนะ ถือว่ามะเดื่อมื้ออะนะค่อยมาทุยก่อนนั้นถือว่าสุกหลายเด้อทุยนี้ถือว่ารุ่นมืดละยังยังยังน้อยนะจูอันน่ะสุกนี่นะแต่จูเขียวๆนี่ถือว่ายังหลายอยู่ติดตามเบิ่งว่าเป็นอะไรเด้อเพื่อนทุกคนเด้อบ่ฮู้ว่าสิมีกระรอกมากินตื้มบ่เพราะว่าโดนเติบแล้วบ่ได้มาเฝ้าแล้วมาทวิตนี้ถือว่ายิงกระรอกแต่ตัวเดียวเด้อเพื่อนทุกคนเด้อยิงกระรอกยามมาค่ำเลยพอดียิงตกไปพ้นละมืดเลยเราบ่ได้ไปเก็บเด้อพอดีจีเฝ้าอันนั้นตัวเงียนก่อนนะเพราะเงียนจะน้อยแล้วจังสีไปซอกแล้วจังกลับบัดเดียวติดตามเบิ่งนะเพราะว่าตัวเงียนก็กินหลายอยู่ทวิตนี้นะตัวมะเดื่อนี่นะแล้วติดตามนำกันนะแล้วสิเป็นยังไงเฝ้าฮอดประมาณแปดเก้าโมงแล้วจังสีกลับเด้อให้เดือนแจ้งก่อนถึงพี่ละมืดแล้วถือว่าเฝ้าอันน่ะตัวเงินฮอดอันน่ะสิบโมงครึ่งหรือว่าตีสี่ครึ่งนี่เลยนะใกล้สิฮอดอันน่ะตีห้านี่แหละก็ยังมิดสลีอยู่เลยบ่มีตัวเงินมากินมากนี่เลยบางเทื่อมันมาห้างเลยคืนหนึ่งมาคืนหนึ่งบ่มาก็บ่ฮู้เลยตัวเงินนี่นะแล้วสิไปเก็บกระรอกแล้วจังอันน่ะเมื่อเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อเพิ่นยิงได้แต่กระรอกแต่ตัวเดียวแล้วสิเฝ้าตัวเงินก็พักมิสลีเลยจนฮอดเที่ยงคืนนี้แล้วก็ยังมิสลีอยู่แล้วเก็บตัวอันน่ะกระรอกแล้วเอาเมื่อเด้อเพื่อนๆทุกคนเด้อ ตกโอ้โหไอ้หลามเว้ยนัดจ้าจ้าลูกเตาในอันนะงูเหลือมตัวนึงเนี่ยพอดีการอนากลับบ้านนี่นะเที่ยงคืนแล้วตีห้านี่แหละใหญ่เติมด้วยตัวนี้นะเหงาประมาณสองวาอะไรวาปลายเกือบจะเป็นสองวาโอ้ยน้องน้องพอดีแล้วมื้ออื่นได้อนนะของแซ่บนะมื้ออื่นนะเอาไปเอ็นลาบให้เพื่อนๆทุกคนได้แก้มเหล้าจะเล็กจะน้อยนะเพื่อนๆทุกคนนะพอดีละบ่ได้หยังก็ยากได้ได้กระรอกตัวเดียวกับอนางูงูเหลือมตัวหนึ่งถือว่าสิได้กลับก็เลยได้เพื่อนๆทุกคนเด้อได้งูเหลือมตัวหนึ่งกับอนากระรอกตัวหนึ่งเลยแล้วสิได้นะก็เกี่ยมกลับเลยเด้อพอดีมาแต่มื้อเดียวพอดีมาเห็นตัวเงินกินมากหลายแล้วจังเฝ้าตัวเงินแต่ว่าตัวเงินกับผมมาพอดีว่าสิกลับแล้วจังมาเจอตัวงูนี่นะพอดีมาเก็บกระรอกแล้วแล้วก็พอดีก้านกลับแล้วเจองูหลามงูเหลือมนี่แหละยิงนะลากกลับบ้านไปพร้อมเลยไปเอ็นลาบมืออื่นด้วยนะเดี๋ยวได้แล้วจังเจอกันใหม่เด้อเพื่อนทุกคนเด้อเจอกันใหม่ในทวิตต่อไปเลยเด้อ